สำหรับหลายท่านที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบติดตั้งแก๊ส LPG ของ Honda Civic
ก็คงจะไม่ให้คำตอบได้ดีและการันตีคุณภาพได้จริงเท่ากับผู้ใช้จริงค่ะ เส้นทาง test drive วันนี้ออกสตาร์ทกันที่กรุงเทพจุดหมายคือโบนันซ่าเขาใหญ่ เส้นทางกว่า 200 กิโลเมตร
งั้นก่อนออกเดินทางเรามาเติมแก๊สให้เต็มถังแล้วไปดูซิว่า Honda Civic คันนี้จะใช้เชื้อเพลิงไปน้อยแค่ไหนค่ะ
หลังจากเติมแก๊สเต็มถังจากจุดแรกบางบอน 5 ก็เริ่มออกเดินทางสู่เขาใหญ่ โดยใช้เส้นทางพิเศษสุขสวัสดิ์บางนา ทางพิเศษมอเตอร์เวย์ ออกสู่ถนนพหลโยธิน ไปจนถึงเลี่ยงเมืองสระบุรี และเติมแก๊สกันอีกครั้งค่ะณจุดที่ 2 เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ใช้แก๊สไปเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณพี่ขับรถ Honda Civic คันนี้เติมเชื้อเพลิงไปเท่าไหร่ล่ะคะ
190 บาทครับ
แล้วการขับรถเดินทางไกลแบบนี้ค่ะ ตลอดการเดินทางเนี่ยตัวเครื่องยนต์เองหรือว่าความร้อนความเร่งเครื่องเนี่ยค่ะ มีปัญหาหรือว่าแตกต่างจากน้ำมันมากไหมคะ
อ๋อไม่มีปัญหาเลยครับแยกไม่ออกเลยครับว่าระหว่างน้ำมันกับแก๊สเนี่ยฮะอัตราเร่งดีมากเลย ฮะนิ่งนิ่งเครื่องนิ่งมากเลยฮะ
โอเคค่ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเปรียบเทียบนะคะ เป็นการ test เปรียบเทียบระหว่างอัตราเร่งนะคะ ของรถที่ใช้น้ำมันแล้วก็ใช้แก๊ส LPG กันที่สนามแข่งกันต่อไปเลยนะคะ
เข้าสู่สนามพร้อมรับการทดสอบกับอัตราเร่งโดยการจับเวลาแบบ Quarter Mile ซึ่งแบ่งเป็นการวิ่งด้วยน้ำมัน1รอบและแก๊ส LPG อีก1รอบ เพื่อเปรียบเทียบอัตราเร่งและสมรรถนะของเครื่องยนต์ในแต่ละรุ่นแต่ละซีซี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้ได้เอารถลงไป test ในสนามจริงแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยครับการ น้ำมันกับแก๊สเนี่ยไม่แตกต่างเลยฮะ ที่ลอง test ได้มานะฮะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของเวลาขับในถนนขับตามสนามจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัตราส่วนระหว่างความเร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของตัวแก๊สเองแล้วก็ตัวน้ำมันเองเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก่อนที่จะติดแก๊สเนี่ยใช้แล้วก็หลังจากมาติดแก๊สเนี่ย
ค่ะ
ไม่แตกต่างอะไรเลยครับบางครั้งอาจจะแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่กำลังขับ Honda นะคะ Civic ตัวนี้อยู่เนี่ยเรากำลังลังเลสงสัยว่าเอ๊ะเราจะติดแก๊สดีหรือเปล่า
รถผมเนี่ยก็วิ่งมาได้แค่20,000โล
ค่ะ
แล้วเสร็จนี้เราก็มาติดแก๊สเรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับเบอร์ซุดนะฮะแล้วติดแล้วก็รถไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก็เรียกได้ว่าให้ความมั่นใจได้เลยนะคะ กับผู้ขับ Honda Civic ทุกท่านเลยนะคะ ว่าสามารถติดระบบแก๊ส LPG ได้แน่นอนค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
มั่นใจทุกเส้นทางกับอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ Versus